ยูเรียไหม
อ่าสบายดีสวัสดีครับผมเฮ็ดแตะกินเนาะครับมื้อนี้ทีมงานบ่าวญ้อเฮาเฮ็ดแตะกินเนาะมื้อนี้
บ่มีแนวกินมื้อนี้ฝนตกบ่ได้ไปหากินหายาใส่
จะนอนบ่
มีแต่นอน
นอน
โยฝนตกเลย
เอาทอดหมูน้ำตู้เย็นนี่แหละ
เออนึกว่ากินแต่ไข่ลวกอ๋อ
<laughs> บ่ ไอ้ลวกบ่มีเวลากิน
เออวันนี้เอ้าล้างหรือยังมือนี่เนาะ
โอ้มันไปเหี่ยว
ฮะ อ้าวแม่นเอา ก็อย่าดอกไปเหี่ยวพุ่นบ่ได้เกี่ยวกัน
อืม
ส่ำนี้พอเลยเนาะ
ป่าอยู่
ใส่กระเทียมอยู่
ปลานิล
พุ่นน่ะ <laughs>
เมื่อดอก
ได้การได้การ
แล้วบ่ได้กิโลเนาะ
เออ
เฮ็ดเข้มๆมันจังกินบ่เบิด
เออเค็มๆเนาะอืม
เฮ็ดหน่อยเข้มๆเอาซะอีกนะ
มันตามเข้มๆเลย
เข้มเข้ม สองมือได้บัดเมื่อกี้มือเดียว
เนี่ยได้กินปลาเผา
ล้างอยู่
บาดสองมือเลยบ้านนี่
ล้างอยู่มือหัน
ตะกี้มือเดียวเขาก็พอทนอยู่บ้านนี้สองมือบ้านนี้โอ้ตายโพดแล้วโพดแล้ว
บ่ได้ล้างมือ เหี่ยวมากเมื่อกี้นี่
มือก็มึงดูว้าวข้าวซ่าเลยบ้านนี่
เมื่อกี้มือดำเนาะ
เออ
เราเรามุสโก
มันได้การอะไรเนี่ยหันแบงหม้อกระทะเดือดหรอ ฮ้อนหรือยัง
มือทอดอยู่นี่หรอ
ทอดอยู่นี่แล้ว ในการเนาะ นี่ละทอดแบบมันนี่ละ
นี่
บ่ได้มา
ที่
อ่าไฟฟ้านี่แหละเนาะ เออ เอาอันน้อยๆเค็มๆมาดิ
แม่นเป็นอะไรเข้ม
รับประกัน
ๆรับประกันความเข้ม
บ่มีนัวเลยเนาะบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่แต่พี่น้องเพราะว่ายานผมร่นเด้ ผู้เขาเจ้าหัวล้านๆหลายๆเขาเจ้ากินผงชูรสหลายเด้เฮาเลยเลยเฮ้ยสิกินไรบัวเฮาก็ได้เนาะ
แม่น
รู้จักเฮ เออ
แม่น
อืมลดลงระบัวเขาเจ้าเฮากินแต่เกลือ จะเป็นโรคไตอย่างเดียว
มันจะมันจะฟอกไต
เออ เบาหวานก็บ่เป็นได้เนี่ย เป็นแต่ไตอย่างเดียว
เป็นโรคไตอย่างเดียว
เออทอดหมูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
จะแซ่บแท้
เป็นจะได้คิดค่าไฟอีกซอนี่
โอ้ยฟังเสียงคนเป็นจะ
เป็นจังได
กรอบกรอบ
เออเอ้าคนเป็นเนาะคนเคยเฮ็ดได้เนี่ยเนาะ
โอ้ธรรมดาธรรมดาได้
สำนี้ก็สามารถหมดเราสองสามขวดได้พอดีเลยเนาะอ๋อ
ได้เบิดได้เบิด
ได้หมด อ้ายสุดยอดเลย ทางพุ่นไปเฮ็ดแต่ก็โป๊ะๆเป๊ะๆแวงทางข้างพุ่น
ตำบัก
ตำแตง
ตำแตง
โอ้ยตำแตงตำแตง สุดท้ายปลาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อปลาตัวนั้นยังบ่ทันได้กินเด้อ
นี่อยู่พี่
เอามาเอามา โอ้ยปลาตัวนี้ยังเอ้า
เกี่ยวคุณสมัคร
<laughs> ไว้สุดท้ายเนาะไว้เป็นนั้นสุดท้ายเลยพี่น้องปลาตัวนี้
เอาไว้ปิดคลิป
เออไว้ปิดคลิปไปปิดคลิป เอ้ยเอาไว้กันเลยไว้นี่เลยเนาะ
ปลาปิดคลิปเนาะ
เออไว้ปิดคลิปไว้ปิดคลิป
ปลาปิดคลิป
แต่เขาจะเฮ็ดแฮมได้ก็ได้เนาะ
โอ้ยบ่ต้องมีแฮมไปหั่นดอก
เอาแบบนุ่มๆเนาะ
แม่น
ทอดหมูนี่เอาแข็งๆกินบ่ได้
นุ่ม
อืมเพราะว่า
ๆเอาเหนียวๆนุ่มๆบ่ <laughs> หรือว่าเอานุ่ม
เหนียวๆเลยเหรอ
เหนียวนุ่มนุ่มเหนียว
เออ
หรือว่าเอานุ่มๆอย่างเดียว
เออ
ไม่ต้องเอาเหนียวก็ได้
เออ เอ้าเริ่มมีสีสันเลยเนาะ
โอ้สูตรนี้มันบ่แม่นธรรมดาเด้อครับเด้อ
แบบใดนี่
บ่ได้กินได้
แน่นอนคนธรรมดาบ่กิน
บ่ธรรมดาบ่ได้กิน
เออ
ใครอยากกินก็ต้องมาพี้แหละขี่รถมาพี้แหละ
เออพิเศษ
บ่าวญ้อพี้แหละ
อืมทีมงานบ่าวญ้อนี่ คึดฮอดเด้ เอาเคยมาเสมอบ่ได้มานี่ต้องคึดฮอด
โอ้นอนบ่หลับนอนบ่หลับ บ่ได้มานอนบ่หลับเลย
เออ
โอ้จักมันเป็นจังได๋ดอกมันติดบ่หรือจังได๋
เออมันเข้าใส่หยังให้เนาะติ
ผู้ลางคนก็ติดเมียป้อยเมียด่าอยู่นี่ก็ได้
<laughs> ต้นต้นลมนี่นะ
เออ
มีปะหั่นบ่
มีครับมีมี
โอ้ สิบ่แม่นตัวดอกเนาะ
จักแล้วหาเทื่อก็ได้
<laughs>
โอ้ใส่เจ้าของ
เออ
แล้วมาตีอยู่นะเนาะ
เอออ๋อปะหั่นเหรอ มีฮอดผู้เมียมาตีก็มีอยู่นี่ อ๋อทีมงานเฮาจะปาดเดียวโหดปาดเดียวเมียน่ะ
อันอันผู้เว้าหั่นเด้อ
อ๋อ โอ้
อันนี้บ่ได้มานอนบ่หลับอันนี้
เออ ขนาดมาแต่นครก็ยังได้แวะเนาะ
แม่น
โอ้ ตั้งเทียบมาแต่สกลบนมันบ่แม่นทางผ่านกันได้แวะ บ้านอยู่เหนือสุดก็ยังมาแวะก่อน
จังได๋ต้องได้แวะ
อืม
นอนบ่หลับ
น้อยอันนั้นบ่ได้มายี่
บ่แวะนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยเพิ่น เป็นหม่องซุ่มซั่วกันเป็นหม่อง
ฮะเดี๋ยวตั้งท่าเบิ่งตอนสุกเรียบร้อยพุ่นละพี่น้อง เออตำหมากแตงอีบ้านนี่พี่น้องเอ้ยจะแม่นมันคักเข้ากันเลยกับทอดหมู ทอดหมูทอดปลาปลาปลาอีแป๊ดตัวเดียวอะไรยังบ่ทอดอยู่ <laughs> ปลาอีแป๊ด เออไว้ถ่ายคลิปกันเนาะปลาอีแป๊ดตัวเดียวนี่เนาะจนเหงาแล้วปลากันเลยพี่น้องเอ้ย ห้าแต่หัวหน้า มันบ่มีแต่เลยบ่วงซ้อนกันเลยบ่มีเลยยังบ่ได้ล้าง หัวหน้าเอ้ย ตำน้อยๆเค็มๆบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ
อืม
ตำหมากแตงเมื่อปีพี่น้องเอ้ยปีนี้ <laughs> ฝนตก ฝนตกเวียงงานก็บ่ได้ไปฝนตกรินประมาณเจ็ดมื้อได้แล้วเนาะ เจ็ดแปดมื้อแล้วแต่ว่ามื้อรินมากลางเว็นมื้อมื้อนี่ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยไปก็เลยก็บ่ได้คนสมลม ซุมนุมกันขนาดคนละแรงมา บ่มีแนวไปยางก็บ่ได้กรีด แม่นบ่แวงทำงานก็ยาก
กินกันล่ะนี่
เออมันบ่มีแนวเฮ็ด ใช้แต่เงินอย่างเดียวไข่ก็จนหมดบ่มีขาย
กินแล้วกินผู้เดียว
คนลวกมาม่าเด้ซั่น เฮ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เนี่ยเอาอีกแล้วตำมะแตง ของแท้เลยเนาะ
จากคนยันจาง
อย่าให้มันแซ่บตำเฮิ่งๆนะพี่น้องเด้อ ตำอยู่
ตำนี่ห้าม
ธรรมดานั่น เข็มน้ำเพชรบุจักเลยนี่
อันนี้ละเขาเอิ้นว่า ตำนานตำนาน
เอออันนี้มันจะเป็นตำนานด้วยนี่มันใช่ตำมะแตงแล้วนี่ มันเป็นตำนานเนาะ เออ ตำนานเพื่อน เพื่อนรอกินเป็นชั่วโมงก็บ่แล้ว <laughs> ตำนาน
ตำนานเลย
เออ
เพิ่นบอกว่าไงรู้ป่ะถ่ายของก็ถ่ายของยังมาถ่ายโลโก้
โอ้ภาพเพิ่นว่า
โลโก้โลโก้โลโก้เตือนนี่ค่ะ
ได้เบิด
มามา
เขายังโฆษณาซอยเขาเขาให้เขา
สุดยอดพี่น้องตำมะแตงครับทอดปลา ทอดปลาว่าก็ได้ปลายังบ่ทอดทอดหมูเนาะ ปลาก็ว่าทอดอยู่ตัวเดียวเขาแล้ว
ตัวเดียวมันจะทอดอย่างนี้
เอาไปกูไปกัน
เอ้ยเอาอีกแล้วนี่สุดยอดมาแม่งเนาะ
สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง
สุกแล้ว อ่าทอดหมูพี่น้องบ่ได้ใส่กระเทียมพริกไทยแต่แล้วเนาะใส่แต่เกลืออย่างเดียว
เอาเข้มๆไว้
เออหน่อยๆเข้มๆเอาบัดนี้ตัวปลาทอดปลาเนี่ยบ่ต้องใส่เกลือเลย เนาะ
เข้มอยู่นี่
เออมันเค็มเด้มันเค็มเด้พอแล้ว
ครับใส่จักหน่อยแต่ว่า
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้
โอ้สุดยอดสุดยอด
อืมคัก สุดยอด
ใบอ่อน
อืมอ้าวแม่นบอก
ย่างได้ในสัตว์พูดเองเอ้ยนะมันมีคนซ้อยนะถ้าเกิดเราลงขึ้นมา
มันกรอบเยิ้มๆอยู่น้ำไหล
ไปพูดออกไปส่วน
เอามามากินว่ามึงเฮ็ดซะนะรูดมือแล้วบ่ได้กินซ้ำนี่นะ
ซิมมึงที่ตอนไปเลยบ่
ได้ได้มาไม่คีบนี่
อันนั้นมันเป็นเตยไม่
กินมาดู
เขาเป็นผู้เขาเป็นเบี้ย เออ มาบ้านสวยสู่เรา
ไปเจ้าพูด
ไม่รับโทรศัพท์นี้ ก็เราไปเจอโทรศัพท์นี้
อ่าบัดนี้เดี๋ยวจังไปวางโต๊ะจังว่ากันพี่น้อง ทอดหมูหมดแล้วทอดปลาต่อพี่น้องปลาตัวเดียวนะครับนี่
หรือบ่ยอมสอง
พอพอมาจัดการให้มัน
อ่ะเป็นเสร็จแล้วนี่ โอ้ยเรียบร้อยมาแล้วนี่เนาะกินเนาะ
โอ้ยอ่ากรอบขนาดนี้นี่เนาะพอดี
เอา
ปลาตัวเดียวฮะดอก
ว้าย หมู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 ปลายังบ่สุก
อ่า
อ๋อคนอีสานยังบ่สู้อยู่
อืมคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ยังยังยัง
แซ่บขนาดกินซื่อๆกันยังบ่คักเลยต้องกินน้ำล่องไป
เออ
อืม
อัดเข้าไป มัดต้องหันทีมงานบ่าวญ้อริมโขงเขานี่เนาะ
เข้าไปข้างตำแตงพร้อมอีกเลยนี่นะ
เอา
อืม
อากาศก็ดีฝนตกดินอีก
อืม มันติบังบอกบอกแม่พี่น้องแม่นุชบอก
อืม
อืม
อ่าเอาบอกบอกแม่พี่น้องแหละจังว่าบอกบอกพูดนี่พูดเสียกันตัว
อืม
อืม
มันกรอบคนเลยอ่ามึงเนี่ยมึงเนี่ยที่เป็นจะแซ่บคนเลยต้นดิ
ฮะคลิปนี้ไปซ้ำนี่แหละผู้ถือกล้องก็ยากเลยเด้แม่งเนี่ยผมบ่ไหวเลยแม่งกูก็ได้ มันยากเลยเด้แม่งไอ้จังได
ที่ไว้หันวะ
เออที่ไว้เนาะ
อืมแล้วเดี๋ยวกูกินก้อนมึงจะกิน
เอาเอาสิบหายเลยบัดนี้มัน <laughs> เหลือแต่กระกระดูกบ่มีเด้
อืม
มันมีแต่เนื้อเด้บ่เหลือเด้
มาแล้วมาแล้วจะกิน
ยังออกไปหัน
อ่าสั้นนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ
ว่ามัน